อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ โรงเรียนสอนศาสนาศาสนูปถัมภ์เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ประจำปีการศึกษา 2558 ในระดับชั้นม.1 ถึงม.4 รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2558 สมัครทาง www.sasanu.ac.th และส่งหลักฐานการสมัครของท่านทางไปรษณีย์ 25 มีนาคม 2558 สอบวัดความรู้พื้นฐานและสอบสัมภาษณ์ 27 มีนาคม 2558 ประกาศผลสอบทางเว็บไซต์ และ 1-3 เมษายน 2558 ลงทะเบียนชำระค่าเล่าเรียนด้วยตัวเอง พร้อมยื่นเอกสาร หลักฐานในการสมัคร
My eyes, now and forever, I'll be there for you. I know it deep in my heart. ريض يا الطارش يا المعنى خط بكتابك بترحيب.
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 160 คน เกรดเฉลี่ย 2.5 ขึ้นไป ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 แผนการเรียนวิทย์คณิตจำนวน 40 คน เกรดเฉลี่ย 3.2 ขึ้นไป แผนการเรียนศิลป์ภาษาอาหรับจำนวน 40 คน เกรดเฉลี่ย 2.5 ขึ้นไป และแผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษจำนวน 40 คน เกรดเฉลี่ย 2.5 ขึ้นไป และพบกันอินชาอัลลอฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์